It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
มีอะไร
ฮัลโหลเอ่อ
มีมีอะไรมีอะไร
ป้าอยู่ไหนอะพี่เสือจะคุยด้วย
ว่าไง คุยอะไรอีก
อีกอีกอีกฝั่งเขาไม่โอเค
ไม่โอเคเรื่อง ไม่โอเคเรื่องเราผิดอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
อันเนี้ยเอามาขับรถผมครับแล้วพาไปวาร์ปไปเลยเดี๋ยวผมย้ายที่นั่งให้ อีกฝั่งจะไม่โอเคได้ไงครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
อันนี้ไปไปคุยกับอีกฝั่งครับหรือว่าไง
เอา เอาก็ผมคุยลิกไปลิกบอกว่าได้หมดนี่ อยู่ที่
อันนี้คือเรื่องเรื่องของเมื่อวานนะครับ
เกมตัดสินละ ก็ใช่ไงครับ
อะไรผมสักครู่หนึง
ปล่อยผ่านนะคนนี้ขออนุญาตไม่คุยด้วยชิวๆ มีอะไรหรือ
เฮ้ยมันมาเนี่ยใช่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่ใช่เหรอวะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กันหนึ่ง อ่ะสักครู่หนึ่งผมดูเจ้าตัวมาก่อน นะครับ
ฮะ
อ่าเรื่องเรื่องของวิลลี่เมื่อวานนะครับที่ว่า เขาไอเนี่ยครับ
อืม
เข้าเมืองมาตอน สามนาทีหลังจาก cast เข้าไปแล้วผมบอกให้เขา ลบ cast
ลบ Data
ทีหนึ่งลบ Data ทีหนึ่งอ่าแล้วเขาก็ตอมอไปในช่วงเวลานั้นแล้วก็เข้ามาตอนสี่สองซึ่งสุดมันเกินสุดท้ายมันก็คือห้าทีครับมันถึงมาอยู่ในระยะห้าทีก็คือเกินอยู่ดี
ภายในสายตาผมเขาไม่เข้ามาห้าทีอะครับเพราะว่าเขา
อ่าใช่
ยังไม่ลงมาครับ เขาค้างอยู่หน้าประเทศอ่ะเขายังไม่ลงมา เท้าเขายังไม่แตะพื้นนะครับภายในห้านาที
แล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ
อ่ะก็เข้าใจครับแต่ภายในห้านาทีเท้ายังไม่แตะพื้นนะครับตามกฎห้านาที
แตะแตะแล้วนะ
ไป
อะครับ
ครับแตะแตะแล้วมีเลขมีเลขกระเป๋ามีอะไรแตะแตะพื้นแล้วนะครับ
ไปคุยกับลิกก่อนก็ได้นะครับอันเนี้ยรู้คุยกับลิกมายังเนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้ได้คุยกับลิกมายัง
อันนี้เคสเคสของเมื่อวานครับ
ใช่ครับก็ใช่ไงผมคุยกับลิกตอนเย็นไปก่อนที่เจมจะมา คุยที่ทีซีครับ
อ๋อเรื่องของวิลลี่ครับ
ใช่ใช่ครับเขาบอกว่าอยู่ที่เจมตัดสินใจเลยได้หมดเขาบอกเขาได้หมด ตอนนี้ผมคุยกับลิกที่ตอนเย็นนะนะ วันนี้แหละ
คือตอนเนี้ยคือผมพูดตรงๆผมตัดสิน ยากครับเพราะว่า อีกฝ่ายนี้ก็ไม่เห็นด้วยฝ่ายนี้ก็ไม่เห็นด้วย
พอเมื่อวานก็ตัดสินไปแล้วอะพอมาวันนี้ก็เปลี่ยนคำตัดสินอะมันแปลกๆอะครับมันเสียเวลาเล่นมันเสียเวลาเล่นด้วยอะ
อ๋อก็ลองโดนดูบ้างครับก็ลองก็ลองโดนดูบ้างครับผมก็โดนมาแล้ว
ก็ผมเถียงคุณไปแล้วว่าผมเข้ามาก่อนอ่ะคุณก็เถียงกลับอ่ะคุณบอกจับเวลาเลยคุณไม่รู้อะ
แต่แต่ อะแต่ภายในสายตาผมห้านาทีกับตำรวจตรงนั้นอะ
อ๋อเอาสายตาคุณใช่ไหมเอาสายตาคุณใช่ปะทำไมเคส
ห้านาทีมันไม่เจอไง ตำรวจด้วยครับตำรวจด้วยครับตำรวจก็บอกยกเลย
ทำไมทำไมเคสวันนั้นถึงไม่ไม่เนี่ย ถึงไม่ไม่ใช้สายตา ถึงใช้เวลาเข้ามาในเซิร์ฟอะพวกคุณเป็นคนพูดเองนะคำเนี้ย คุณย้อนไปดูได้นะสองสามวันก่อนที่คุณมีปัญหากับผมตรงนู้นอะพวกลิกอะเขาฝั่งนู้นอะ
แต่ จี เอ็ม เขาก็ตัดสินแล้วครับเมื่อวาน
อ้าว
อ่าอันอันอันเนี้ยใช่ครับถ้าพูดตรง
ก็เขาไม่ได้เรียกผมไปไงเพราะว่าผมมาเป็นคนดูแลเขาต้อง ไปตัดสินได้ไงอะเพราะว่าผมผมเห็นว่ามันมันก็เข้ามาแล้วภายในห้านาทีอะก็ยังสามนาทีอยู่อะแล้วเขาก็ไล่มันไปแล้วเขาก็ไล่ให้วิลลี่ไปลบ
ใช่ครับเพราะว่า
Data มันก็ทำตามที่เขาบอก ซึ่งถ้าถ้าเขาไม่ได้เข้ามาจากห้านาทีแรกที่ที่มันตามกฎอะ
ใช่ครับถ้าตามที่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยคือผมผมผิดเองครับทางหกศูนย์
ก็คือ
ถ้าพูดตรงๆอันเนี้ยคือผมผิดเอง
ถ้ารอคำตัดสินนี่ต้องรอแจ็คใช่ไหมครับไม่ใช่ จี เอ็ม ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือเพราะว่า
หมายถึงเคสของคนในแก๊งครับ
เคสอะครับเพราะว่าผมอะ
ก่อนพูดอะไรก็คิดหน่อยก็ได้ครับ
คือ ไอ้ร้องเรียนนะครับพูดตรงๆมันมันมีการร้องเรียนตลอดไปแล้วอยู่แล้วเป็นเรื่องของการเล่นนะครับ อ่าซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ
หลังจากปัดเออผมก็ ticket คุยตั้งแต่ตอนตอนเข้าตู้ไปจนถึงตีหนึ่งเที่ยงคืนอ่ะ
อ่าใช่ครับคุยอยู่ครับ เขาคุยเขาคุยอยู่ตลอด
ผมนั่งพิมพ์คุยกับ จี เอ็ม ตลอดอ่ะแล้วก็นั่งตั้งแต่เข้าเมืองมาเถียงกับคุณเสร็จเออปุ๊บผมก็คุยกับ จี เอ็ม ตั้งถึงน่ะตีอ่ะ ticket คุยอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยครับผมผมเพิ่งได้ไปดูของทางวิลลี่ครับว่ามัน
นั่ง นั่งพิมพ์ตลอดอ่ะ
ว่ามันยังไม่เกินห้าที
ตกลงห้านาทีนี้คือไม่ต้องเท้าถึงพื้นก็ได้ใช่ไหม
ฟังนะครับของคุณเนี่ย อ่ะเคสของวันนั้นที่ตัดสินไปแล้วตรงเขานั้นก็ยังกลับมาได้เลยใช่ไหม ถูกไหม เคสที่ตำรวจตัดสินผมไปแล้วก็
โทนี่อ่ะ
ของโทนี่อะครับ
ไอแปดอ่ะไอแปดอ่ะ
อ๋อมันอันนั้นมันภายในวันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
อ้าวก็นั่นก็ภายในวันเหมือนกันผมก็มาภายในวันเหมือนกัน
อันนี้มันอันนี้มันอีกวันแล้วเนี่ย
ผมก็มาภายในวันเหมือนกัน
เอาจริงเอาจริงๆเอา
หืม ว่าว่าไงปัก
นี่ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วเนี่ย
ให้ผมแจ้งเรื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ใช่ครับใช่เพราะผม
ตั้งแต่ตอนเออแล้ว
ผมให้เขาเล่นเองครับผมให้เขาจะมาเล่นอีกวันพรุ่งนี้เองครับเพราะว่ามันมันไม่น่าทันในช่วงเวลานั้นครับ มันเล่นต่อไม่ได้ ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นพรุ่งนี้ช่วงเวลาเดิมใกล้ๆไล่เลี่ยกันช่วงเวลาที่ตำมีตำรวจมีอะไรปกติ
มันยังไม่มันยังไม่พ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับอันเนี้ย ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยยี่สิบสองชั่วโมงอยู่เลย
เอาเอาให้มันไหลอะปักมันจะได้นี่ปวดหัว
ใช่ก็นั่นแหละ
เอาเอาเอาเป็นเอาเอาเป็นงี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมไอ้นี่เลยก็ได้ผมตัดสินใจทำลิกเลยก็ได้
อืม
อ่ะ
ก็เดี๋ยว take สองก็เดี๋ยวเอาเป็น take สองใช่ไหมครับเป็นตำรวจเยอะสุดเหมือนบิลลี่ก่อนโดน cast ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ครับยัง
อืม
จะ
ไงก็ลองลองผม
คือ
ครับ
มันผม
ผมได้อุ้มเอาง่ายๆคือผมได้อุ้มต่อไหม
เวลาประมาณประมาณนี้เลยครับสี่สี่คน
เอ่อที่คุยที่คุยกับลิกตอนเย็นไปนะลิกบอกว่า
คือคือ ครับครับ
ถ้าถ้าอุ้มต่อยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมผมเข้าใจลิกลิกก็บอกว่างั้นแล้ว
อ่า
อืม
แต่เจมส์ตัดสินเลย
ถ้ามันไม่เหมือนเดิมก็ไม่เอาครับ
อ่า
ถ้ามัน
นั่นเลย
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วครับต้องบอกอย่างเงี้ยมันไม่เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเออ
ไม่เหมือนเดิม
เดิมอยู่แล้ว มันไม่
ใช่
เจมส์
เหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
ก็งั้นก็ไม่เอาครับยกยกไปเลยนะครับยกไปเลย
เจมส์ผมถามเจมส์ได้ไหม เจมส์ไอ้นี่เอาเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมคุยก็เจมส์ผมสมมติผมไหมเนี่ยผมถ้าเกิดให้
มัน
take สองก็คืออุ้มตอนไหนครับได้อุ้มตอนไหนต้องเวลาเดิมไหมหรือยังไง
ยกเขาบอกว่ายกแล้วเนี่ยครับคนอุ้มอะยกเลยก็สวยสิครับ
ไม่
ไม่
ยกสรุปยกใช่ไหมครับ
อันเนี้ยอันนี้คุยคุยกันก่อนมันอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับมันมัน
เลือกเราเราเราเลือกเลยครับ ถ้าถามว่าเราจะอ่ะผมเข้าใจว่ามันมันวุ่นวายครับตอนนี้พูดตรงเลยเรื่องของเทคสอง
อันเนี้ยอันเนี้ยนายกอันนี้นายกผิดเต็มๆเลยนะผมบอกตรงๆ
เดี๋ยวผมคุยเองพี่
ใช่ใช่อันอันนี้
นะมัน
อ่าใช่ครับอันอันนี้อันนี้ผมยอมรับว่าผมผิดเองเพราะว่าผม
คือ
คือ
ไม่ได้มีการเช็ควิล
อ่า
คือเขาเข้าใจไหม
ลี่เอง
อ่าผมผมมันไม่ติดหรอกคะแนนแต้มเดียวอ่ะ
ผมอะไม่ได้ว่านะใช่มัน
แต่ผมมัน
มันไม่ได้ติดตรงแต้มเดียวแต่ติดตรงที่ว่าแบบอย่างรถเมื่อวานเมื่อวานก่อนก็ปรับอย่างเงี้ยแล้วอย่างนี้ก็มาผิดตรงนี้อีกผมผมพูดตรงๆนะ
อืม
เอาเดี๋ยวก็ชินครับผมก็โดน
มัน ใช่ผมอะ
ไอ้เรื่องรถอะครับอันเนี้ยผมผมไม่ทราบครับ
เวลาเวลาผมผิดอะผมโดนเต็มเต็มตีนเลยต้องเดี๋ยวต้องจ่ายค่าปรับต้องเตรียมโดนใบนู่นนี่นั่นแล้วอย่างนี้จะรับผิดชอบไหม
ไม่ไม่เอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อนไหมเรื่องนี้ก่อน
เรื่องเรื่องอ่า
เอาเอาให้มันไหลก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยทีหลังนะเอางั้นตามนี้
เอาเรื่องนี้ก่อน เออเดี๋ยวผมไอ้นี่ก็คือเอาสมมุติผมได้อุ้มคือผมได้อุ้มตอนไหนครับถ้าเกิดผมได้อุ้มเนี่ย
นั่นก็สี่ทุ่มเวลาเดิม
เป็นเทคสอง
อุ้ม
นะครับสี่ทุ่มเวลาเดิมเลย
สี่ทุ่มเวลาเดิม
สักสี่สี่ทุ่มหรือว่าอุ้มเลยก็ได้ครับขึ้นอยู่กับวิลลี่เลยครับว่าเจ้าตัวพร้อมเวลาไหน
ฮะ
อืม
ขึ้นอยู่กับทำไม
ถ้าเราอยากอุ้มตอนนี้ก็อุ้มได้ครับ
โอเคไหม
หรือว่าเราอยากรอสี่ทุ่มยี่สิบสี่ทุ่มไอสี่
เอาผมเอาเวลา
มันจะได้
สิบก็ได้เหมือนกัน
มันถ้าไปรอสี่ทุ่มก็ไอ้เนี่ยเอาเอาเลยไหมครับจะได้ต่อเนื่องไปเลยไหมงั้นไม่ต้องมานั่งรออีก
จะได้จะได้นี่เลยผมไม่นี่ใช่
อ๋อแต่เหมือนว่าตอนนี้มันจะมีเคสอื่นอยู่ด้วยไงเมื่อวาน
อ๋องั้นเมื่อวานมีเคสไหมครับ
อืม
ไม่ไม่ชัวร์ครับว่ามันวิลลี่เคสสุดท้ายมั้ง
มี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 น่าจะมีนะครับ
มันโดนห่อโดนห่อหลังสุดอะ มีผมเข้าตู้ไป
น่าจะมีกำลังห่ออยู่มีมี
มีเยอะเลย
ลองลองลอง
เอ้ย
ครับมีมีมี
ลองให้
ผมผมไม่โดนห่อเอ้ยผมผมไม่เข้าตู้นี่หว่า
นายกเช็คลองให้เจมเช็คได้ไหมว่าเมื่อวานมันมี
เช็คเช็คเลยครับเช็คเลยเช็คเลย
มีเยอะเลยเมื่อ
เช็ค
มี
วานอ่ะ
ได้ไหมว่ามันมีตู้ไหม
มีครับมีมีจำได้ว่ามีเพราะว่าผมก็อุ้มอยู่ผมจำได้
เช็คดูเช็คดูเช็คดูครับ
ช่วงเวลาเมื่อวานเหรอครับ
ได้ได้ครับ
ใช่ครับใช่
เมื่อวานเมื่อวานเวลาเมื่อวานตอนที่อุ้มบิลลี่มีใช่ใช่
ดูเวลาตอนเขาห่อกันนะครับดูดูตอนเขาห่อกันอะ
มีเคสอุ้มไหมครับ
เห็นเห็นบอกว่ามีหลอกมีอะไร
ว่าจะได้จะได้นี่เอาขายเอาเอาขายเดิมที่สุดก็ได้ครับ
อืมเอาจะได้สบายใจครับมันจะได้
อืม
ไปต่อไม่งั้นมันขัดขัดไปหมด
ได้ผมชิวๆสิบเอ็ดใบ อ๋อน่าจะเป็นเคสผมสามคนมั้งมีวิลลี่มีผมแล้วก็ไอ้เบบี้กัส ที่ห่อพร้อมกันที่ได้ในคุกอะใช่ไหม
สามสามเคสใช่ไหมครับรวมทั้งหมดสามเคสใช่ไหมครับ
ที่ที่ได้ในคุกอะ
ใช่ไหมพี่โก้คือในเคสในคุกใช่ไหมหรืออะไร
ไม่แน่ใจว่ะพี่ไม่แน่ใจว่ากี่
ใช่ครับเคสในคุกเคสเคสในคุกที่ที่ผม
ผมผมจำได้แน่ว่าว่ามีเคสอื่น
เข้ามาก็เออพร้อมกันไปหมดแล้วครับ
จำได้ว่ามีเคสอื่นแต่ว่าไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ากี่เคส
อืม ที่ผม
ออกตู้เป็นคนสุดท้ายมันไม่มีเคสอื่นแล้วอะ
อืมที่ที่ผมเห็นนะแค่แค่สามคนมีเบบี้กัสมีผมแล้วก็มีวิลลี่ในคุกอะนะแต่คนอื่นผมไม่รู้ ที่เขาได้ไปสามศพอะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอจีเอ็มเดี๋ยวรอจีเอ็มก็ได้ครับเดี๋ยวเผื่อเผื่อไอ้นี่
ได้ได้ได้ เฮ้ยคุณดิสน้อง มึงไปไหนเนี่ยสัตว์
มีแจ็คกี้โดนอุ้มอยู่ครับแป๊บนึง
โอเคครับ
แจ็คกี้วิลลี่ ไทเลอร์
เออมันมีไออันนี้เดี๋ยวผมระหว่างรอไอเรื่องหลอกของเขาเนี่ยก็คือมันมีคนที่เมื่อวานที่ห่อผมอะก็คือมันว้าบอกเดี๋ยวคุกมานะแล้วมันก็ห่อต่ออะไรเงี้ยมันมันห้ามทำนะครับ
ใครใครอ่ะใครครับพอจำได้ไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยให้
ว้าว้าออกจากคุกเรื่อง
ไม่ไม่ชัวร์เลยคนที่ขับเฟอร์สีดำอะ
ประมาณห้าห้าคนครับ
อ่าฟังฟังเขาก่อนนะครับ
ห้าคนใน
ฟัง
ห้าคน
ช่วงเวลานั้น
อืม
ถ้ารวมอันนี้รวมเควิลลี่นะประมาณห้าคน
ห้าคนรวมวิลลี่
ในช่วงเวลาที่หกหกศูนย์ชนะไฟ
ได้อุ้มเคสเดียวด้วย
ทำมาปักไม่งั้นมันก็ไม่ไหลว่ะน้องเดี๋ยวจะ
เฮ้ยเฮ้ยดิดดิด
ไงอุ้มพร้อมกันห้า
รอ
ดิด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 อย่ามาดู
คนเลยเหรอ เทค
ไม่ใช่
ดิดดิ
สองเนี่ย
ไม่ใช่
ดออกไปดิดดิดออกไป
กว่ากว่าจังหวะ
ไม่ใช่
ดิดดิดออกไปดิดออกไปดิดดิดออกไปถ้ามึงอยู่ในเกมออกไปถ้าถ้ามึงอยู่ในเกมออกไป
จังหวะจังหวะนั้นจะมาอีกวุ่นวาย
งั้น เอาเอาไอ้ยูเมโก้
เอาไปเลยมันจะได้
ลูกไปเลย
ออก
มันไม่
เออ
ออกช่องไปออกช่องไปก่อน
งั้นมันไปต่อไม่ได้มันก็ติดอยู่ตรงเนี้ยน้องมันจะได้ไปช่วยเพื่อนช่วยอะไรมันเสียเวลา
ออกช่องไปก่อนออกช่องไปก่อน
หรือไม่หรือไม่วิธีอื่นที่คุยพอจะ
อุ้ม
สัตว์มาถูกเวลาด้วยนะไอ้เหี้ย
คุยกันได้ไหมครับ ในเรื่องส่วนของที่วิลลี่ครับอาจจะแบบว่า
ตอนกูอยู่คนเดียวก็ไม่มา
ในการชดใช้
ผมว่าการชดใช้ผมว่าน่าจะต้องเป็น
ซึ่ง
จี เอ็ม นะครับไม่น่าใช่ผมคุย
ใช่
ไม่ไม่
กับวิลลี่ครับ
มันมัน
เพราะไม่ไม่หมายถึงว่าตกลงครับผมมาชดใช้ได้อยู่แล้วครับแต่หมายถึงว่าในเรื่องของการตกลงครับเรื่องสกอร์แต้มอะไรเงี้ยครับ
เขาก็ไม่ได้ผิดอ่ะ อืม
เออออกไปแล้ว
เพราะว่า
ออกไปเถอะ
เรื่องของครับมันมันคืนให้ได้แต่เรื่องแต้มที่ว่ามันมีการอะมันมันเสียมันเสียไปแต้มหนึ่งครับเพราะว่าทางยี่สิบเอ็ดเขาเสียไปแต้มหนึ่งในส่วนของไอเนี้ยส่วนเรื่องของวิลลี่ครับผมชดให้ได้อยู่แล้วครับในเรื่องบัตรประกันเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
อ่าถ้าเกิดแต้มแต้มก็แต้มก็นี่นะครับ ก็
อืม
ถ้าเขาโอเคก็เดี๋ยวผมเรื่องคืนของให้ได้ครับส่วนเรื่องแต้มก็อาจจะต้องบวกหนึ่งไป แต้มฟรีครับ
ลบหนึ่งปะ
ไม่ลบผมลบหนึ่งใช่ไหม
หรือว่าไง ต้องลบหนึ่งครับต้องลบหนึ่ง
อ่าใช่ครับของของหกศูนย์อาจต้องลบหนึ่งหรือว่าอันเนี้ยครับว่าไงก็ได้
เอาที่โอเคอะผมว่าเอาที่แบบ
ถ้า เอาเอางี้ไหมครับที่ว่าผมเสนอคือเพราะว่ามันผมพุ่งตรงเพราะว่าผมก็ปัดผมก็ปัดเออไปแล้วครับให้แต้มหกศูนย์ไปเลยแต้มหนึ่งแต่ส่วนของของวิลเลียมเดี๋ยวผมคืนให้หมดเลยโอ
สี่สี่เมื่อวานอุ้มไปกี่นาที
แป๊บเดียว
ได้ไหมครับ
ไปหมายถึงยังไงนะครับขอขอ
ผม
ก็คือ
อีกทีได้ไหม
ผมก็เสียผลประโยชน์ดิ
ใช่มันแต่
แต่มัน
โหแล้วคนผมเล่นน้อยกว่า
แต่แต่มัน
แป๊บเดียวไม่
เขาอะ
แต้มหนึ่งไงประเด็นคือมันมันแต้มหนึ่งมันมันมีผลต่ออันนี้ไงรูปรูปรูปเกมการเล่นไง
กี่นาที
แต่มันก็
เนี่ยที่เป็นปัญหาเนี่ยครับมันแต้มหนึ่งมันสำคัญมากนะครับมันมันสูสีกันอยู่แบบถ้าใครไปมันพูดยาก
ใช่มัน มันมันยากนะเอาจริงๆตรงนี้ตอนนี้มันตัดสินใจยากเพราะดูสกอร์มันไม่ได้ห่างกันอะมันติดติดกันเลย
มันถ้าเกิดมันไกลกันนะครับมันไม่มีปัญหาหรอกครับ
ใช่มันมันยกได้อยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้าเกิดอันนี้มันแบบ
แล้วแม่งอุ้มยากด้วยทีเนี้ยไอ้เหี้ย
มันติด ใช่ แต่ประมูลยังแบบอันนี้เลย
ตำรวจห้าสิบอะครับบางทีโอ้โห
อืม ลองลองลองหาทางออกได้ไหมครับทีมงานลองลองหาทางออกมาได้ไหม
เอา
งั้นก็ถ้าเป็นทางออกเดียวมันก็คือต้องลบมาต้องลบแต้มมาเล่นตามปกติครับถ้าตาม
แล้วของฝั่งเขาที่เสียไปครับฝั่งฮก
รูปแบบ fair game ครับ
เออของที่ผมเสียไปผมจะได้อะไรคืนนะครับ
ซุนอะ ไฟตำรวจบ้างโดนป่วนตำรวจบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมัน
ค่าบินค่าอะไรมั่วตัวเลยครับ
ใช่ใช่มัน
ตีตีมูลค่าความเสียหายได้ไหมครับ
โอ้โหตีมันตีไม่ได้หรอกครับมันแบบ
เดี๋ยวผม
ไม่รู้จะ
เรียกว่า
เดี๋ยวผม
ตีกันเท่า
อะไรอ่ะ
ลองไปคุยผมผมลองไปคุยหลังบ้านนะครับเพราะว่าอันนี้มันตรงว่ามันก็เป็นความผิดผมอะครับแต่
ไหร่เลย
เอา
หนึ่งแต้มนี่ไม่รู้จะตีเป็นราคาเท่า
ไม่รู้ว่าจะจัดการรูปแบบนี้ไง
เอาเอาจิตใจด้วยไหมครับ
ไหร่เลยนะ
จิตใจด้วยครับ
พี่พอพี่พอไม่อยากพี่พอ
เขาเปลี่ยนคำตัดสินแบบโอ้โห
เซนจิ ไม่เป็นไรเอาตามตามให้มันไหลเนาะ คุยตรงนี้เซนจิ
เอ้ยไม่ต้องไปแซะเขานะครับไม่ต้องไปแซะเขานะครับปล่อยนะครับอยู่เฉยๆอยู่ซื่อๆอะ
งั้นเอาเป็นงี้ก็ได้ครับ เจมอยู่ไหมเจม
ครับ ครับอยู่ครับอยู่ครับ
เดี๋ยวเจมไปประเมินความเสียหายผมก็ได้แล้วก็ยกเคสไปเลยแล้วก็ลบแต้มผมไปเลยแล้วก็ให้เป็นเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ผมขอดูนะเอาเป็นยี่สิบเอ็ดเท่าก็ได้ครับแล้วก็วิลลี่ก็ไม่ต้องผมก็ไม่อุ้มแล้วเดี๋ยวก็เอาเป็นแต้มเท่าเลย
เสมอมา ใช่
ก็ปล่อยไม่เล่น
แล้วก็แล้วก็ปล่อยไปเลยแล้วก็ไอ้นี่แล้วกันเตรียมหาไอ้นี่แล้วกันชดเชยให้ผมแล้วกันที่ผมเสีย
ลอง
ไม่เป็นไรคนคนแซะผมไม่ได้
ของไปอ่ะ
ถ้างั้นมันไปต่อไม่ได้อะมัน
สนใจแล้ว
จะได้แต้มเท่ากันไปเลยไอ้นี่ไปเลยจะได้
ใช่จะได้ไปเล่นกันต่อด้วย
อืม
ต่อเลยผมขี้เกียจมานั่งคุยแล้วไง
เสียเวลาเล่นวันนี้ด้วยเนี่ยต้องมาต่อของเมื่อวาน
ได้ครับได้ อันนี้เดี๋ยวผมดูให้ก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็ขออภัยทางทางยี่สิบเอ็ดแล้วก็หกศูนย์ด้วยครับกับความผิดพลาดของการทำงาน
เออแต่ผมผมขอจริงนะเตรียมแบบถ้าเกิดอันไหนแบบไม่ชัวร์ผมว่าแบบ
รอรอนะรอนะ
ให้เราเราเออ
อืมรอ
ไม่
เรียก
ให้เรา
ถ้า
ก็ได้นะจริงเรียกหัวแต่ละแก๊งมาก็ได้
ลอง
ไม่
ใช่
นะ
ถ้าถ้ามัน
ใช่ครับ
อย่าเปลี่ยนคำตัดสินดีกว่า
รอครับ มัน มัน
ใช่
มันมันจะเบรกในช่วงเวลานะครับเพราะว่ามันก็ต่างคนต่างรอ
ไม่มันเบรกผมยอม
มันมันควรมันควรเบรกตรงนั้นไง
คือสุดท้ายไม่เบรกตอนนั้นก็มาเบรกตอนเนี้ยครับ
มัน
มันควรเบรกตรง
ใช่
มัน
นั้นไง
เบรกตอนนี้มัน feel มันไม่มันไม่ได้กว่า
ไม่ต่างกันเลยครับ feel แย่กว่าด้วยผม
แย่กว่า
มันก็เบรก
ว่านะความ
แย่กว่า
เหมือนกันอ่ะ
รู้สึกมันแย่กว่า
ก็แบบถ้าสมมติว่าตกลงกันไม่ได้หรือว่ามันเกิดปัญหาอะไรจริงๆก็ประกาศเรียกหรือว่า
นี่ก็เบรกเนี่ยตอนเนี้ย
ดึงพี่ลิกกับแจ็คกี้ไปคนละฝั่งงั้นดึงไปสองคนไปคุย
วาร์ปเข้ามาหาก็ได้นะ ใช่ใช่
ประชุมประชุมเมืองก็ได้ครับจบ
กันเลยผมว่าไม่มีปัญหาแล้ว
story เนี้ยประชุมไปเลย
อืม
ต้องประชุม
ครับงั้นก็ตามนั้นไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยว หลัง story ก็ได้เอาค่าไอ้นี่ก็ได้ครับชดเชยที่ผมจะได้อะได้เล่นต่อเลย
ก็ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ในระหว่างนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นของช่วงเวลานั้นครับมัน
ได้ครับ
ถ้า
อาจจะต้องเสียของไปสักพักนะเดี๋ยวผมไปดูของให้ครับเรื่องการให้ว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ นะครับได้ครับ
อืม
จะไม่มีปัญหาตามหลังใช่ไหมครับไม่ให้กลาง story อะไรอย่างนี้ไม่ไม่เอานะ
ครับไม่น่ามี
อ่า
เดี๋ยว
ปัญหาเพราะ
ไม่รู้
เป็นปัญหา
ไม่ผมผม
ว่ามัน
เก็บ
ผมรู้เรื่องไง
อ่าเพราะว่ามันไอ้นี่ครับทั้งสองฝ่ายรับทราบอยู่แล้วในเรื่องของไอ้นี่ครับเพราะว่ามันก็เป็นความผิดพลาดของทีมงานครับในเรื่องของวงไฟที่ว่า
โอเค
มีการเล่นกันมาก่อนเรื่องการเสียของทรัพยากร
สรุปแต้มก็เป็นยี่สิบเอ็ดเท่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอ้ได้ครับได้ครับงั้นก็ตามนั้นเลยครับ
จะได้ไหลต่อไป
เพราะรอบนั้นเราก็ได้ของนี่เหมือนกัน take สองที่เราได้เหมือนกันไง
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยว
ครับอัน
จะได้จะได้
ก็แยกย้าย
นี้เดี๋ยว
จะได้ถือว่าถือว่าถือว่านี่กันนะครับ
กันก็ได้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ
จะได้อันนี้กันเลย
ครับเดี๋ยวส่วนที่ชดเชยเดี๋ยวผมสอบถามมาครับว่ามูลค่าความเสียหายประมาณไหนเดี๋ยวผมมาแจ้งอีกทีครับ
อ๋ออ๋อ
ได้ครับได้ครับ
ให้แจ้งให้แจ้งผ่านใครครับคนนี้คนนี้ครับหรือว่า
ผมก็ได้ครับผมก็ได้ครับ
พัก
โอพิ
โอเคครับ
ฝาก ticket ไว้ก็ได้
ลิปน่าจะ ต้อง ticket เหรอลงลงจำ
เก็ทิ้งไว้เหรอ
เอออย่าเพิ่งปิดได้ไหมครับเวลาอะไรสำคัญสำคัญอย่าเพิ่งปิดเร็วได้ไหมผม
จำผมได้ไหมแล้วลงหัวนะ
ครับ
ticket ทิ้ง
ขอร้องละ
ผมเปิด
เออ
ไว้เลย
ไปแปดรอบแบบเมื่อวานอะผมฉุน
มัน
ไปหมดแล้วครับ
มากเลย
มันมันมันต้องปิดครับเพราะว่าไม่ปิดไม่ได้เพราะ
ticket มันเต็ม
ticket มันมันดันขึ้นไปข้างบนครับแล้วมันดันเวลาคนเขามา
อ๋ออ๋อมันเต็มด้วยใช่ไหม
ticket อื่นมามันดันแล้วมันหาไม่เจอครับ
ไม่ผมยังไม่ได้อ่านบางทีผมไม่ได้อ่านยังไม่ได้ตอบคุณเลยผมบอกโอ้โหหันไปอีกทีหืม
ไปเลยไปเลยคนอื่นเนี่ยนี่เลย
โอเคครับ
ไป
ticket มัน run ตลอดครับต้อง
ขึ้นเลยเลยไปครับ
ตามตามนั้นนะตามนั้นนะไม่ไม่น่ามีอะไรละ
ขออภัยด้วย
นะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับเจมส์ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เออขอ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขออภัยขออภัยด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ไปส่ง
ที่ทำให้
ครับครับผม
ไอ
ครับครับนะครับ
เจมไปส่งวิลลี่แล้วเดี๋ยวผมไปเอง
ส่งส่ง
บอกบอกเพื่อนบอกเพื่อนไม่
ต่อเพื่อนน้องไป
ส่งที่เดิม
ต้องตาม
ไป
ไม่บอกเขาแล้วเขาน่ารู้แล้วมั้งครับเรื่องวาร์ปคุกอะ รู้แล้วแหละบอกไว้แล้วว่าทำไม่ได้บอกไว้แล้วว่าทำไม่ได้
เป็นไงบ้างพี่พี่แจ็ค
เคลียร์แล้วไม่ได้ก็ยี่สิบเอ็ดเท่า เดี๋ยวเขาชดใช้ฝั่งฝั่งที่เสียหายไอ้ฝั่งงบส่วนที่มันเสียหายที่เขาตัดสินไปไง
เจ็ดเท่า
แล้วเราก็ได้ของคืนของวิลลี่อะพวกบัตรประกันอะไรเงี้ยได้คืนหมดเลยบอ พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้ว เหมือนเพื่อนเราจะโดนไปอีกอีกรอบนึงนะกูดูจากทรงเมื่อกี้